สวัสดี คณะที่มาเรียน ครูสมาธิทั้งหลาย วันนี้ หลวงพ่อก็ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย ในอันดับแรกของการ จะมาศึกษา สมาธิเราก็ควรจะต้องรู้ ว่า ความประสงค์ของการทำสมาธินั่นคืออะไร นี่เป็นประการสำคัญ เพราะว่า ไม่ว่าจะทำงานทำการอะไรทุกอย่าง จำเป็นที่จะต้องมีจุดหมายปลายทาง หรือเรียกว่าจุดประสงค์ และเมื่อเราได้จุดประสงค์แล้ว เราก็พยายามที่จะทำให้ จุดประสงค์นั้นสำเร็จขึ้น ท่านทั้งหลาย ได้สละเวลาที่จะมาเรียน ครูสมาธิกันนั้น ถือว่า ได้มาถูกทางแล้ว คำที่ว่าถูกทางนั้น ก็หมายความว่า เรามีจุดประสงค์ของการทำสมาธิ และเราก็มีระบบ การที่เราจะเรียน สมาธินั้นเป็นขั้นตอนต่อไป จุดประสงค์ของการทำสมาธินั้น ก็คือพลังจิต พลังจิตมีความหมายอย่างไร พลังจิตนั้นมีความหมายมาก เพราะว่า เมื่อเราสร้างพลังจิตขึ้นมาแล้วนั้น พลังจิตนั้นจะรวมทั้งบุญวาสนาบารมี ที่จะไปรวมตัวกันอยู่ที่พลังจิต และพลังจิตนั้นก็จะมี การเกิดขึ้นหรือว่าสร้างขึ้นผลิตขึ้นได้ทางเดียวเท่านั้น ก็คือการทำสมาธิ เมื่อทำสมาธิพลังจิตถึงจะเกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับเรารับประทานอาหาร การรับประทานอาหารนั้น เราก็รับประทานได้ทางเดียวคือทางปากของเรา เราจะใส่จมูกหรือเราจะใส่หู หรือเราจะใส่ทางอื่นย่อมทำไม่ได้ ทำได้ทางเดียวก็คือการรับประทานเข้าไปในทางปาก หมายความว่าเมื่อรับประทานไปในทางปากแล้วก็ถือว่าถูกทาง ไม่ผิด เรียกว่า ถูกต้อง ถ้าหากว่าไม่ใช่ทางปากทางอื่นมันก็ ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น การที่ เราทำสมาธิก็เพื่อผลิตพลังจิต นั่นก็คือเป็นการที่ถูกต้องแต่ว่าการที่จะถูกต้องได้นั้นก็ต้องจำเป็นต้องอาศัยระบบ ที่เรากระทำขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมาให้ถูกต้อง เหมือนกันกับอาหารที่เขาจัดขึ้นมา เมื่อเขาจัดขึ้นมาแล้วถูกต้องอาหารนั้นก็พร้อมไปด้วยโภชนาการ คือมีทั้งวิตามินโปรตีนที่จะบำรุงเลี้ยงร่างกายของคนให้ใหญ่โตขึ้นมาได้นั่น เขาได้ปรับปรุง เรียกว่าปรับปรุงโภชนาการที่ถูกต้อง ร่างกายของคนเราก็เติบโตขึ้นมามีประสิทธิภาพมีทั้งกายมีทั้งใจที่มีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกันกับเราพากัน มาเรียนครูสมาธิครูสมาธินั้น ก็จะให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าการทำสมาธิจุดมุ่งหมายคือการสร้างพลังจิต หรือสะสมพลังจิต พลังจิตนั้นเมื่อสะสมมากขึ้นแล้ว ก็สามารถเป็นประโยชน์มหาศาลแก่มวลมนุษยชาติ เพราะอะไรเพราะว่าพลังจิตนั้นสามารถที่จะควบคุมจิตใจของเราได้การที่เราควบคุมจิตใจของเราไม่ได้นั้นมันเป็นอันตราย การควบคุมจิตใจของเราได้นั้นมันก็เรียกว่าพ้นขีดอันตราย เช่น ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้น มันจะเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่โตมโหฬารแค่ไหน ถ้าหากว่ามีพลังจิตควบคุมจิตใจได้แล้ว ความขัดแย้งเหล่านั้นก็จะลดระดับลงมาพ้นขีดอันตราย พ้นขีดอันตรายเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลก ทีนี้เมื่อพลังจิตไม่เพียงพอ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะทำสมาธิ แล้วก็พลังจิตมีไม่เพียงพอ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นไม่มากเท่าไหร่เพียงแค่เท่าหัวไม้ขีดไฟ มันก็จะขยายตัวออกไปเป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคม เป็นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอันตรายต่อโลก เพราะฉะนั้น สถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่ได้มีสมาธิคือครูสมาธินี้เป็นหลัก ภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ก็จะเป็นวิธีการที่จะให้ท่านทั้งหลาย พยายามสะสมพลังจิตนี้ให้เพียงพอ เราพากันศึกษา ในระยะเวลา6 เดือนก็ไม่ได้มากเกินไป ถ้าหากว่า เราตั้งใจจริงแล้ว6 เดือนนั้นเป็นเวลาอันสั้นมาก เพราะว่าการที่เราจะ มาเรียนสมาธิจนกระทั่งเราสามารถไปแนะนำคนอื่นได้นั้น แต่ก่อนไลมาก็ยากนัก คนที่จะไปเรียนเป็นครูสอนสมาธิ ต้องใช้เวลา10 ปี 20 ปี กว่าแต่ที่จะได้เป็นครูมาแต่ละคนแต่ละคน แต่ว่าภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพนั้นได้ย่นระยะเวลา10 ปี 20 ปีมาเหลือแค่เพียง6 เดือน ท่านทั้งหลาย การที่ย่นเวลามานั้น ย่อมทำให้เรานั้นได้รับประโยชน์มาก ทำไมถึงย่นขึ้นมาได้ก็เพราะว่าการที่เรามี สมาธิตามระบบ นี้ก็หมายความว่าสามารถที่จะสร้างพลังจิตได้ ในเวลา6 เดือนเราก็สามารถ จะมีสมาธิได้ประมาณ100 ชั่วโมงอย่างนี้ เมื่อเราได้สมาธิประมาณ100 ชั่วโมงก็เท่ากันกับว่า เราได้สร้างพลังจิตของเรา ขึ้นมาได้อย่าง พอสมควรทีเดียว และเมื่อเรา สามารถเรียนจบได้แล้วนั่น เราก็จะได้ประโยชน์ที่เราเรียนนั้นมากมายก่ายกอง ก่อนแต่ที่จะมาเรียนนั้นท่านทั้งหลายคำถามย่อมหายากในเรื่องของการทำสมาธิ แต่พอที่ท่านทั้งหลาย มาเรียนครูสมาธิกันแล้วเนี่ยคำถามจะเกิดขึ้นเยอะแยะทีเดียว และคำถามเหล่านั้นจะเป็นคำถามที่ทำให้ท่านทั้งหลายเกิดสติปัญญาขึ้นมาในตัวเองเสร็จ เราท่านทั้งหลาย เหมือนกันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่ามันเป็นของดีหรือเรียกว่าอาหารมีรสดี จะเป็นอาหารอะไรก็ตามมีรสดีแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ไปรับประทาน รสดีนั้นมันก็เพียงแต่เรารู้แต่ว่ามันไม่ได้ประสบของจริง ในเมื่อเรารู้ว่าอาหารนั้น เป็นอาหารเขาเรียกว่าอาหารดีและเราก็ได้รับประทานเข้าไปแล้วเราก็จะได้รู้ว่าโอ้โห อาหารนั้นมีรสดีแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างนี้เป็นต้นเช่นเดียวกันกับการที่ท่านทั้งหลายมาเรียนสมาธิกันภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ ท่านทั้งหลายการเรียนสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพนั้น มันก็มีอยู่ทั้งสองระบบคือระบบหนึ่งก็คือการ เรียนทางภาคทฤษฎี อีกระบบหนึ่งก็คือการเรียนในการปฏิบัติ การเรียนในทางภาคทฤษฎีก็มีครูบาอาจารย์มาแนะนำสั่งสอนให้ เราก็ได้ความรู้จากครูบาอาจารย์เหล่านั้น เรียกว่าเป็นทฤษฎีก็หมายความว่า เรารู้จักแผนที่รู้จักขั้นตอนรู้จักระบบ สำหรับจิตที่จะเดินไปอย่างไรอย่างนี้เราก็จะรู้ได้ และในเมื่อเรารู้จักวิธีนั่นแล้วเราก็ปฏิบัติคือหมายความว่าเดินจงกรม30 นาทีนั่งสมาธิ30 นาทีในแต่ละครั้ง ในส่วนนั้นก็เรียกว่าปฏิบัติ เมื่อได้ทำทั้งสองระบบคือได้ทั้งทฤษฎีและได้ทั้งการปฏิบัติเราก็เท่ากันกับว่า เราได้รู้ว่ารสอาหารอย่างนั้นมันอร่อยมากและเราก็ได้รับประทานเข้าไป เราก็จะรู้ว่ารสนั้นเป็นอย่างไรฉันใดก็ดี สมาธิย่อมจะต้องเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย แม้ว่าจะเป็นปฐมฌานทุติยฌานอะไรก็ตาม เมื่อมาทำสมาธิถึง100 ชั่วโมงแล้วจะต้องผ่าน ฌานเหล่านั้นก็จะต้องเกิดขึ้นสมาธิเหล่านั้นก็จะต้องเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามความพยายามหรือความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจว่า เราจะต้องมีในตัวของเราทุกๆคน เพราะว่าการที่จะมาเรียนสมาธินั้นมันมีอุปสรรค ถ้าหากว่าไปทำงานอย่างอื่นๆไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่ แต่การจะมาเรียนสมาธินั้นมันชอบมีอุปสรรค อุปสรรคต่างๆมันชอบเข้ามาขัดขวาง เมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าเราขาดความอดทนถ้าหากว่าเราขาดความเพียร ถ้าหากว่าเราขาดความอุตสาหะความสำเร็จก็เกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นไม่ได้ เราเรียนไม่สำเร็จมันก็เท่ากันกับว่าเรายังไม่ได้พบของจริง เหมือนกันกับเราทำงานต่างๆ ถ้าหากว่าทำไปครึ่งๆกลางๆแล้วก็หยุดซะงานมันก็ไม่สำเร็จเมื่อไม่สำเร็จมันก็ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นจะทำอะไรมันก็จะต้องทำให้สำเร็จ อยู่ที่ความอดทนอยู่ที่ความต่อสู้ เพราะฉะนั้น การที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ พากัน มาพยายามที่จะ ศึกษาสมาธินั้น จึงเป็นการศึกษาที่ถูกต้องที่สุด ทำไมถึงถูกต้องเพราะว่า คนเรานั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอันนี้เราพูดกัน แต่ว่าการที่เราแก่เราตายนั่นมันตายแต่ร่างกายใจไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่สร้างสมาธิเท่ากับว่าสร้างบุญขนาดใหญ่ ให้แก่ตัวของเรา บุญขนาดใหญ่ ในเมื่อเรียนจบแล้วเขาเรียกว่าได้บุญขนาดใหญ่ ขนาดนี้ก็จะเป็น เสบียงหรือเรียกว่าเป็นบุญ ที่จะติดตนตามตัวเราไปพลังจิตนั้นเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วจะฝังสนิทอยู่ในใจของเราไปตลอดไม่ว่าชาตินี้และชาติหน้า เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงกล้าพูดได้ว่าในพลังจิตที่เราสร้างขึ้นนั้น มีทั้งบุญมีทั้งวาสนามีทั้งบารมีเพียบพร้อม แล้วก็พลังจิตนั้นจะไม่สูญสลายตัวฝังสนิทอยู่ในจิตของท่านตลอดไป ดังนั้นจึงขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ที่ตั้งใจพยายามจะมาเรียนนั้น ขอให้ประสบความสำเร็จหลวงพ่อเองนั้นก็พยายามที่จะสอนฝรั่งอยู่ที่ประเทศแคนาดา แล้วก็จะมีการเปิดปฐมนิเทศในเดือนกันยานี้ ในทั่วๆไปมีทั้งหมด7 สาขาด้วยกัน แล้วก็ จะได้ให้เขาเรียนสมาธิเช่นเดียวกันกับท่านทั้งหลายที่กำลังจะเรียนกันอยู่ในเวลานี้ ฝรั่งที่แคนาดาก็เรียนเช่นเดียวกัน เรียนมาตั้งแต่ 20 คนจนกระทั่งมาเป็นหลายร้อยคนเป็นถึงพันคนแล้วในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ท่านได้เดินมาในหนทางที่ถูกแล้วก็พยายามที่จะ ทำให้สำเร็จขออวยพรเป็นครั้งที่สองและที่สาม ให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวนะสุขภละอโรคยปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลทุกประการเทอญ